สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาเล่นเกม Little Nightmares ทู นะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ไป ลิชูม อ่า ล่าสุดคือเราจบตรงนี้ จบตรงที่เป็น ทะเล ขออนุญาตจามก่อนนะคะ ก่อนเริ่มต้นเลย นะ มาพร้อมแล้ว น้องวี่เกมอะไรคะ วันนี้เป็น Little Nightmare นะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีครับผม วิ่งมา เรา เราจะ เอ้ย มีรอยเท้าด้วยนี่ จับมือกัน มาเร็ว โอเค วี่ไม่เห็น achievement น่ะ มันเลยจออะ อ๋อ จอเบี้ยวปะ ไม่เบี้ยวหรอกเนาะ โอ้ใครมาใครมาแขวนชุดแถวนี้น่ะ น่ากลัวอยู่เด้อ แล้วตรงนี้เหมือนจะมีกล่อง ไปได้ไหม ขึ้นไม่ได้ ไปเลยก็ได้ ฮึบ โอ้ มันปีนยากขนาดถึงต้องส่งเสียงร้องเลยเหรอ โอ้ทิชชู่ ทิชชู่ทำอะไรได้อะ อี เราต้องไปประตูบานไหนหรอ เดินสำรวจก่อนแป๊บ บานทางขวานี้น่าจะเปิดไม่ได้ ไม่ช่วยกันหน่อยเหรอ ไม่ได้จริงๆเหรอ ต้องวันนี้เหรอ อ๋อมันมีหน้าต่างที่แตกๆอยู่นี่ป่ะ เข้าประตูไม่ได้ก็ต้องเข้าหน้าต่างวะ ใช่ไหม ไม่ใช่ดิ ทำไมปีนอ่ะ ไม่ปีนสิ เอาปีนไปหมดเลยเว้ยทีเนี้ย อะไรที่ลากได้บ้าง เดินสำรวจก่อน หรือมันขึ้นเองได้เลยไม่ต้องปีนอะไรเลย อ่ะลองดู เออ ขึ้นเองได้เลย ว้าว น้อง อะไรเนี่ย อุ๊ย เสียงดังว่ะ อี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 น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนเป็นบาร์อะไรพวกนี้ป่ะ ขึ้นไม่ได้ อืม ไม่น่าได้ พี่มาทางนี้แล้วกัน อุ้ย เสียงดังอีกแล้ว เสียงเจ้าดังอีกแล้วหนา อันนั้นคืออะไรอ่ะ ซากทีวี แบบเยอะมาก โอ้ my god ซากทีวีในชนิดที่เยอะมาก ข้างบนเหมือนจะมี เอ๊ะ ขึ้นได้ปะวะ ต้องลองดูทุกคน เอาบูทบูทฮึบ อ้าว เอาใหม่สิ เอาใหม่ เอาใหม่ ขออีกที เออเฮ้อ นี่ไง ใช่จริงๆด้วยทุกคน แต่น้องไม่อ่านเมนไม่ได้ รอแป๊บหนึ่ง คือเราต้องปีนขึ้นไป โอ้ย เฮ้ย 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 ล่วงไปไม่ดีเลยนะ เฮ้ยจ้า ฮึบ ไปไหนต่อทีเนี้ย นี่หรอ ถีบเหรอ ใช่เหรอ ถีบทีวีเอ้ย นี่ไงดังตุบเลย ปาก นี่แหละของชอบฮะ อี แล้วเราก็จะไปลงฝั่งนู้นใช่ไหม ฮึบโบ๊ะไม่ถึง เอาแล้วน้องคีดด้วยนะ น้องคิวฮ่า ได้ละมั้ง สวัสดีฮะสวัสดีฮะทุกคนแล้วเราจะเหวี่ยงเหวี่ยงตรงนี้อีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือเปล่าเนี่ย ไม่ไหวนะ เฮ้ยจ้า ฮึบ ไปค่ะเอ้ยเฮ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 ้ยตกใจหมดเลย รู้แล้วหยุดเอก่อนได้ไหมเอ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  <laughs> ปาก ไปอีก ปาก เอาอีก ไปลูก อือ ขอบคุณดาวสี่สิบห้าดวงจากพี่อิมนะคะมาแล้วรักนะคะรักคนดูทุกคนเหมือนกันนะ เก่งนิ้วไปหมดแล้วตอนนี้คือแบบว่า เราจะเอาไปยังไงต่อทุกคนเอ่อ ป้าบ อ่ะฮะและ แล้วเราจะทำไงต่อ มาทางนี้ ผลักไอ้นี่ลงไปใช่ไหม นี่ไงที่เราบอกว่ามันมีระเบียงตรงเนี้ย อ้อไปข้างบนนั่นเอง ลงไปข้างบน แล้ว อ๋อน้องรอรับอยู่ฝั่งนู้น เฮ้ย มันสิถึงได้จังไหนวะโอ้ขาหักตาย ขาหักตายค่ะ every อ๋อคือมันเซฟตรงนี้นะ ฮึบ อือ ไป ไปทางไหนต่อ ไปทางซ้ายก่อนได้ไหมไปทางซ้ายก่อนได้ปะ ทางซ้ายคือ อ๋อมีวิญญาณ วิญญาณมันทำอะไรได้อะ เฮ้ย ไปได้เลยเหรอมั้ง อ่านี่คืออะไรอ่ะ ผูกคอเหรอ เธอเรากลัว <laughs> ให้กับเราเลยสิ โอ้ อะไรอ่ะ อันนี้อะไร ทีวีอันอื่นมันเสียไม่ใช่หรอ อ่าปวดหูปวดหู เราต้อง พิสูจน์ จูนทีวีเหรอเงินเงิน เอาว่ะ เออว่ะจูนจริงๆด้วยทุกคน จูนไม่สำเร็จ จูนใหม่ เอาละ เอาแล้วหลุดเข้ามาในทีวีเลย อันนี้มันคัตซีนเริ่มแรกนี่ทุกคน ประตูดวงตา ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ <laughs> เหมือนกันหรือเปล่า โอ้โอ้โอ้ อ้าว ซิกดึงออกมา เจ้าเด็กดึงออกมา อะไรอ่ะ เออกองขยะอีกแล้ว แล้วเราเป็นอะไรกับกองขยะกันหรือเปล่าเนี่ยทุกคน เราว่ากี่ทีกี่ทีก็กองขยะนะ อันนี้คือ อุ้ยตกใจหมดนึกว่าไอ้ป้ายหยุดนี่เป็นคน โคตรน่ากลัว อ๋อตรงนี้มีทางมีรูมีรู มันมีรูมันมีรู ไม่ใช่ไม่เอาอ่ะเราไม่อยากจับมือเธอตอนนี้ มาช่วยกันหน่อยสิ ติดบั๊กเหรอ นี่มาช่วยกัน ฮึบ เออต้องช่วยกันอย่างนี้ Yes อ่า นี่ไงมาได้แล้ว โรงเรียนไม้เหรอ โอ้โห เพลงโคตรกดดันน่ะ มีม้ากระดกด้วยสิ จะขึ้นอ่ะ ขึ้นเป็นปะ ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นเป็นเปล่า นี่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  ขึ้นทางนี้ เฮ้ย ทำไมอยู่ๆก็เด้งขึ้นมา ไม่มี เข้าทางประตูเลยเหรอ โอ้ นี่ไง ใช่นี้เปล่า เก็บอะไร เก็บอะไรที่พื้นอะ ไม่ยังเล่นไม่คล่องนะทุกคน ขออภัยมาณที่นี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ใครไม่ได้กดไลค์กดแชร์ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้หนูด้วยนะคะ โอเค โห เข้าโรงเรียนมาแล้ว มีคันโยกด้วย เอ้ย ลองไปดูฝั่งนี้กัน โอ้ยรูปน่ากลัวค่ะ อะไรอ่ะ เราเสียงดังในโรงเรียนเราจะไม่โดนจับตีใช่ไหม ไอ้ยา เราต้องเก็บอะไรไป โอ้เครื่องบินกระดาษ เอาแล้วน้องหยิบดวงตาไป คือน้องจะบอกใบ้หรือเปล่าว่าเราต้องหยิบอันนั้น <laughs> เราเลือกที่จะหยิบเครื่องบินมา วิแต่ว่าวิคิดว่า
อันนี้ด้วย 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 อันนี้ด้วย
ครับผม พี่โดเล่นจบแล้วเหรอ เพิ่งกลับจากโรงเรียนเลยมาช้างอ่ะสวัสดีจ้า
จบแล้วค่ะ
เฮ้ยนี่ไงมันมีหน้าต่างอยู่จากที่เราเท่าเข้ามาใช่ไหม แล้วเราปาออกไปอ่ะ อึ๊บ อ้าว ได้ achievement นี่ ใช่ไหม ได้ achievement นี่นะ รู้แล้วอ่านแล้ว ชื่ออะไรคะอายุเท่าไหร่ชื่อมนัสนันพัฒนกิจกูลนะคะผม ชื่อเล่นชื่อวีวีจ้า อายุสิบห้าค่ะพี่ พี่น่ารักง่าขอบคุณค่ะ ใช่ไหมเมื่อกี้มันขึ้น achievement ใช่ปะแต่คือจอวี่อ่ะมันไม่ มันไม่ถึง achievement อ่ะ ไป ไปทั่ว ฮึบ อ๋อนี่ไงตรงนี้มันมีแสงใช่ไหม เราต้องทำอะไรสักอย่างกับตาครูแน่เลย อย่าเสียงดังได้ไหม ไม่ชอบเลย เปิดไฟก่อนเราไม่ชอบความมืด อึ๊ย ทำไมรูปครูมันน่ากลัวจังวะ อ้าว เก็บอะไรบนพื้นไม่ได้เลยเหรอ <laughs> ฮะ ใช่แน่เลย ใช่แน่เลย โอ้ ไปได้ทางเดียวใช่ไหม อืม มันไม่แจ้งเตือนอีกแล้ว น้องต้องเข้ามาดูเอง อันนี้คือลุกขึ้นวิ่งได้แล้วเหรอ โอเค เป็นรูแคบๆ ฮึบ รูตรงนั้นน่าจะมุดไม่ได้มั้ง ถ้าต้องยุ่งกับตรงนี้ล่ะ ดัน เอ้า ดึงเหรอ นึกว่าดันเข้าไป ปอง ปอง ปองฉี่ ทำอะไร อ๋อ กระโดดเหรอ แล้วไม่รู้ว่าเราขอโทษ ปอง ปองฉี่ เออ เอา อย่าดันมา มันมีเสียงอะไรไม่รู้ เสียงอะไรอะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเกม Little Nightmares ทู ในวันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างสนุกกันไหมเอ่ย ใครอยากติดตามเนื้อเรื่องต่อต่อไปก็รอติดตามได้ใน part หน้านะคะสำหรับวันนี้ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดแชร์ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆเวลาลงคลิปใหม่นะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ